สวัสดีครับสมาชิกคริสตจักรจีนเชียงใหม่ทุกท่านผมผู้ปกครองสมเจตน์ ศรีทองคำประธานธรรมกิจคริสตจักรจีนเชียงใหม่ อยากจะให้ขอเรียนเชิญสมาชิกทุกท่านมาร่วมนมัสการขอบพระคุณพระเจ้าในวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคมเวลาบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็น ในโอกาสขอบพระคุณพระเจ้า 70 ปีแห่งพระพรที่พระองค์ได้ทรงนำคริสตจักรของเรามาโดยตลอด และเราจะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพต้อนรับแขกที่มาร่วมนมัสการเช่นเดียวกันนะครับและในวันอาทิตย์ที่ 30 เวลา 10 โมงเช้าถึงเที่ยงเราก็ยังมีการนมัสการพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์เนื่องในโอกาส 70 ปีของคริสตจักรจีนเชียงใหม่เช่นเดียวกันพบกันนะครับวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคมเวลาบ่าย 3 โมงสวัสดีครับ